ครับผมดอกสุดท้ายไปครับผม มาคูณยี่ห้าโผล่มาอีกแล้ว เอาดิ เออแต่ยี่ห้าโผล่เป็นห้าสิบอ่ะเนี่ยต้องมีคูณถึงห้าสิบอ่ะไม่รู้แหละ โอ้โหไม่ถึงห้าสิบว่ะเฮ้ยแต่ก็ซัดเข้าไปอยู่ที่สามหมื่นแปด โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไปเริ่มมาอยู่กันในเกมซอมบี้นะครับผมอ่ะมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะครับผมตารางการจ่ายจะเป็นยังไงตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม อ่าตารางการจ่ายคร่าวๆ scatter สามตัวแล้วมีซื้อ feature นะครับผมมา วันนี้เรามาทุนที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเราก็จะเล่นไปก่อนห้าสิบชิวๆไปเบรกกันไปก่อนนะครับผมแต่ถ้าสูตรไม่เข้าเดี๋ยวผมพาเข้าสูตรให้ด้วยนะครับผม ฉีดเข้าไปแล้วครับผมฉีดเข้าไปแล้วครับผมและฉีดเข้าไปแล้วครับผมคูณสามมา และรอต่อที่คูณห้าแล้วเป็นคูณแปด มาดิจะต่อไม่ต่อแล้วเป็นคูณสิบสองแล้วด้วยแล้วแปดคูณสิบสองก็ยี่สิบโอ้ บวกบวกกันไปบวกบวกกันไปบวกบวกกันไป บวกบวกกันไปต่อครับผม ฉีดเข้าไปครับผม ฉีดเข้าไปฮะ เออ มาดิมาดิ แล้วไหลคูณห้าเป็นคูณสิบเป้งโอ้โหหกพัน ไหลปะโอ้โห ผมก็จะไหลอีกนะครับผม หกพันหนึ่งร้อยนะครับผมมาขออนุญาตขยับ bet เลยนะครับผม ขออนุญาตขยับ bet เลย มาแล้วผมวายมาฉีดเข้าไปครับผม คูณสองฮะ คูณสามฮะ เป็นคูณห้า เปลี่ยนเป็นคูณสิบ ตบเข้าไปครับผมสองร้อย แต่ดอกนี้แตกเบานะแตกเบาหน่อยแตกเบาไปหน่อย มาครับผมวายมาอีกแล้วครับผม คูณเบาไปมาทำไมคูณแค่นี้ เฮ้ยสวยมาสวยจัด มาสวยจัดหน้าผู้หญิงมา โป้งคูณสองไปสามพันหก โอ้โหนึกว่าจะ ไอ้สวยมาสวยนะผู้หญิงก็มาสวยนะ แต่แบบอยากได้คูณเยอะๆไงแบบลั่นๆอะไรเงี้ย ไม่ลั่นให้หน่อยเหรอ เอาแล้วหน้าผู้หญิงมาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้หน้าผู้หญิงหรือกล่องเลือดเปล่าโอ้โหสิบ มาคูสิบห้าด้วยมียี่สิบห้าด้วยขอหน่อยเถอะ มาทำให้ดีใจมาทำให้ดีใจเพื่ออะไร อยู่ๆก็มาทำให้ดีใจเฉยเลยมานะผมขอดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายขอเป็นห้าร้อยเลยนะครับผมดอกสุดท้ายไปครับผม มาคูยี่สิบห้าโผล่มาอีกแล้ว เอาดิ เออแต่ยี่สิบห้าโผล่เป็นห้าสิบแล้วเนี่ยต้องมีคูถึงห้าสิบอะไม่รู้แหละ โอ้โหไม่ถึงห้าสิบว่ะเฮ้ยแต่ก็ซัดเข้าไปอยู่ที่สามหมื่นแปด ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม กินนิ่ม